ตอนนี้ เราจ่ายน้ำมัน ใกล้ระดับหนึ่งร้อยลิตรแล้วนะฮะเดี๋ยวเก้า ต้องเป็น จากแปดร้อยสิบลิตรก็เป็นเก้าร้อยสิบลิตรก็จะได้หนึ่งร้อยลิตรนะฮะอ่าหนึ่งร้อยลิตรตอนนี้ความต่างของมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ อ่าจุดสาม จุดสามลิตรต่อหนึ่งร้อยลิตรก็แค่จุดสามเปอร์เซ็นต์นะฮะเดี๋ยวเราบีบต่อไปให้ครบสองร้อยลิตรนะฮะ ต่อเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ ต่อไปมันก็จะขึ้นเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะเพราะว่าตัวเลขจำนวนลิตรของมาตรวัดน้ำมันตัวใหญ่เนี่ยมีแค่ หลัก หลักร้อยเก้าเก้าเก้าจุดเก้าพอครบหนึ่งพัน มันก็จะขึ้น เริ่มต้นศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวเลขจากเราเริ่มที่แปดร้อยสิบลิตรเมื่อต้องการบีบน้ำมันสองร้อยลิตรมันก็จะขึ้นเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะก็คือผ่านหลักพันไปมันก็จะเริ่มต้น เป็นศูนย์ศูนย์ใหม่ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวสักครู่รอดูผลนะฮะ ตอนนี้มาตรวัดน้ำมันเมื่อผ่านรอบหนึ่งร้อยแรกเนี่ย มันจะมีความต่างอยู่ที่ไม่ถึงจุดห้านะฮะ ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่าครั้งก่อนหน้านั้นมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก อ่าสิบเจ็ดใช่ไหมก็จุดจุดแปดกว่าก็ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนก็จะอยู่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะมามีมีช่วงเร่งการทำงาน มันก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะปกติแล้วเนี่ยมาตรวัดน้ำมัน จากสเปคโรงงานให้มาที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลทดสอบที่เราเคยทดสอบได้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอาจจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ในค่าของ ความต่ำมินิมัลน่ะมันจะไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งนะฮะ โดยทั่วๆไปมันก็จะไม่ ไม่มีศูนย์ศูนย์พอดีหรือว่าไม่มีติดลบ เพราะว่าเครื่องพวกนี้ส่วนใหญ่จะจะจ่ายมากกว่าเกณฑ์ แต่ว่าเราก็จะพยายามปรับค่าของการจ่ายของมาตรวัดน้ำมันตัวนี้เนี่ยให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถรับได้ใช้งานได้นะฮะตอนนี้ จะเริ่มเข้าสองร้อยลิตรแล้วนะฮะ แปด เก้าร้อย เก้าสิบ มันจะต้องขึ้นด้วย ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะฮะ ตัวเลขตัวใหญ่ก็จะเท่ากับ สองร้อย ลิตร ตัวเลขตัวเล็กของมาตรวัดตัวเล็กเนี่ยมันก็จะขึ้นตัว สองร้อย แต่ว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบวกลบ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ตอนนี้เริ่มที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วนะฮะ เดี๋ยวเหลืออีก สิบ ลิตรนะฮะ รอดูผล การตรวจสอบคาลิเบตมาตรวัดน้ำมันตัวเล็กที่ สองร้อย ลิตร เราทดสอบกันมาหลังจากที่ปรับตั้งแล้วเนี่ย สามรอบ รอบละ สองร้อย ลิตร ทุกๆ หนึ่งร้อย ลิตร เราก็ทำการ หยุดเพื่อตรวจสอบอีกทีนะฮะ ตอนนี้เราจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า ตอนนี้ครบแล้วนะฮะ สองร้อย ลิตร สองร้อย ลิตรเนี่ย ตัวเลขที่ได้เนี่ย ของมาตรวัดตัวเล็กเนี่ย มันก็จะขาดไปแค่ จุดหนึ่งจุดสองนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าความเที่ยงตรงเนี่ยมันตอนนี้แทบจะบวกลบนิดหน่อยเองฮะ ตอนนี้ ถือว่า ถูก ถูกต้องใกล้เคียงกับการใช้งานมากที่สุดแล้วฮะ เดี๋ยวตัวตัวอื่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้อยากจะทราบผลอะไรเนี่ยเราก็ทดสอบกันอีกทีสำหรับครั้งนี้เราได้ผลทดสอบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ